โควิด-19 มีผลกระทบต่อชีวิตของทุกคนในประเทศนิวซีแลนด์เป็นอย่างมาก และสร้างความท้าทายต่อชุมชนชาติพันธุ์เป็นพิเศษ กระทรวงชุมชนชาติพันธุ์ได้เข้าร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข เพื่อช่วยให้ความรู้และฉีดวัคซีนตลอดช่วงการระบาดของโรค เพื่อเป็นการสนับสนุนชุมชนของเราต่อไป เราจะเปิดตัวชุดวิดีโอเพื่อเพิ่มความเข้าใจของการบริการด้านสุขภาพที่คุณสามารถเข้ารับได้ ในวิดีโอนี้เราจะแสดงข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเด็ก เป็นสิ่งสำคัญที่เด็กควรมีการใช้ชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ และสนับสนุนการมีภาวะคุ้มกันที่ดีขณะที่กำลังโตขึ้น ถึงแม้ว่าเด็กส่วนใหญ่จะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงกว่าก็ตาม เด็กอายุ 5 ปีขึ้นไปยังควรที่จะรับวัคซีนโควิด เพื่อช่วยในการลดการแพร่ระบาดของไวรัสในชุมชน เพื่อช่วยปกป้องลูกหลานของเราให้ปลอดภัย การที่เด็กได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคอย่างครบถ้วนจึงเป็นสิ่งสำคัญ เด็กสามารถแพร่เชื้อและไวรัสต่างๆ ได้ง่ายในโรงเรียน และสถานเลี้ยงดูเด็กก่อนวัยเรียน ฉะนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เด็กควรจะมีสุขภาพที่แข็งแรง และเป็นสิ่งสำคัญเท่าๆกันที่เด็กควรจะได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคอย่างครบถ้วน เพราะจะช่วยให้เด็กมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้น และเปิดโอกาสให้เด็กมีการเริ่มต้นที่ดีในการมีชีวิตที่แข็งแรง นอกจากนี้ยังช่วยหยุดการแพร่กระจายของโรคภายในครอบครัวและชุมชนอีกด้วย สามารถรับวัคซีนต่างๆ ได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในประเทศนิวซีแลนด์ หากคุณอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ว่าคุณจะพำนักอยู่ในประเทศใดก็ตาม และกระทรวงสาธารณสุขขอให้เด็กทุกคนรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคให้ครบถ้วน เด็กควรได้รับวัคซีนตามเกณฑ์เมื่อถึงอายุ 6 สัปดาห์ 3 เดือน 5 เดือน 12 เดือน 15 เดือน 4 ปี และ 11/12 ปี หากคุณพลาดการฉีดวัคซีนใดตามอายุที่กำหนด โปรดติดต่อแพทย์ของคุณที่จะช่วยให้บุตรหลานของคุณได้รับภูมิคุ้มกันโรคได้อย่างครบถ้วน การพบแพทย์ของเด็กอายุต่ำกว่า 14 ปีนั้นไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ดังนั้นคุณสามารถที่จะพาบุตรของคุณไปพบแพทย์ทั่วไปเพื่อรับวัคซีน ตรวจร่างกายทั่วไป และปัญหาด้านสุขภาพใดที่อาจมีได้ทุกเมื่อ สำหรับความต้องการทางสุขภาพอื่นๆ โปรดโทรติดต่อ Healthline ที่ 0800 611 116 มีบริการล่ามแปลภาษาให้หากคุณต้องการ